เรามาทวนนะ อัตราส่วนที่ควรจำได้ ไอ้อัตราส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นของ ด้านนี้นะครับของด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอนะครับ ส่วน2ตัวแรกจะเป็นของด้านที่ตั้งฉากกันนะครับ เช่น3 4 5 5 12 13 7 24 25 8 15 17 9 40 41อันนี้ที่เราใช้บ่อยๆสมมติว่าเราเอามันไปคูณขยายด้วยอะไรมาก็ตามมันจะยังคงความเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ สมมุติได้เล่นครับถ้าคูณด้วย20มันจะกลายเป็น60 80แล้วก็100ใช่ปะ อันนี้60อันนี้80อันนี้100หรืออาจจะเป็น ด้านนี้80ด้านนี้60แล้วก็ด้านนี้100อย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหนูไปเห็นความยาว2ด้าน ให้หนูมองมันด้วยคอรนอก่อน สองอันเนี้ย มันเป็นด้านประกอบมุมฉากทั้งคู่ใช่ไหม มันจึงต้องเป็นของสองตัวหน้า ต้องเป็นของสองตัวหน้า แต่ที่นี่มันจะเป็นตัวไหนล่ะหนูลองมองหอรมอของคู่นี้ก่อนหอรมอของคู่นี้คือ ไอ้หอรมอนี่แหละจะเป็นตัวบอกว่ามันขยายมากี่เท่า6มันขยายมา6เท่า หนูลองย่อกลับไป30หาร6ได้5 72หาร6ได้12โอ้ นี่เลย5 12 13เห็นป่ะ ดังนั้นตอนที่จะหาด้านนี้ มันก็เอา13คูณขยาย6เท่า ก็จะเป็น78เห็นไหมครับหอรมอมันเท่ากับ6เนี่ยหอรมอของไอ้สองตัวเนี้ยมันเท่ากับ6หอรมอนี่แหละจะเป็นตัวบอกว่าขยายกี่เท่าขยายมากี่เท่า พอรู้ว่ามันเข้าอัตราส่วนตัวไหน เราก็คูณขยายด้วยหอรมอนั่นแหละ เราก็จะได้ความยาวอีกด้านที่เหลือ เดี๋ยวตัวอย่างเพิ่มนะ นะคุณถามว่าอันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ นั้นต้องมองหอรมอของคู่นี้ให้ออกก่อนหอรมอของมันคือ56พี่นึกถึงอะไร อะไรบ้าง7 7คูณด้วย8แต่ตัวเนี้ยไม่เกี่ยวกับ7แน่นอนถูกป่ะ7หันไม่ลง นั้นมันก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ8แล้วล่ะ อันนี้8คูณ7อันนี้8คูณอะไร แสดงว่าหอรมอน่ะคือ8ขยาย8เท่า ขยาย8เท่า ด้านเนี้ย เป็นด้านเฉียงเฉียงแปลว่าเป็นอัตราส่วนสุดท้าย ต้องเป็น25 7แล้วอะไรไม่รู้แล้ว25อ๋อ7 24 25เมื่อกี้หอรมอมันคือ8ใช่ไหมครับขยาย8เท่ามาใช่ป่ะ ผมก็ขยาย8เท่ากลับไปดิ8 7 56 25 8 200เนี่ยคูณ8มานะคูณ8มานะเพราะฉะนั้น24คูณ8ก็192ก็จะตอบได้แล้วว่าด้านเนี้ย ต้องเป็น192อ่ะอย่างเงี้ยพอนึกออกไหมครับ เวลาใช้งานมันก็ประมาณนี้ครับ คือไปเริ่มท่องให้ได้ก่อน เริ่มท่องให้ได้ก่อนท่องอัตราส่วน พวกเมื่อกี้ ครับที่ใช้บ่อยๆก็คือตัวเลขพวกเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้ละ